สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนทุกท่านนะครับพบกับวีระพันธ์ Channel เหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เหรียญห้าบาทปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับที่ มี เพื่อนๆสมาชิกของผมมาฮะที่ดูแล้วก็ ส่งมาให้นะครับผมอันนี้คือ เอ่อ ส่งมาให้จากกรุงเทพนี่เองครับเทพารักษ์นี่เองคือการเก็บเหรียญที่มันมีราคาน้อยๆครับอย่างเหรียญสองบาทปีห้าศูนย์เนี่ยครับแล้วก็ พวกปีห้าหนึ่งอะไรเงี้ยมันต้องใช้จำนวนนะครับไม่ใช่ว่า อ่า นะครับมันต้องใช้จำนวนในการ ในการเขาเรียกว่าในการเก็บนะครับแล้วก็ในการส่งมาขายครับมันไม่ใช่ว่าเหรียญสองเหรียญแล้วมันจะจะส่งมาขายแล้วมันไม่คุ้มค่าส่งนะครับอันนี้คือแนะนำจริงๆอันนี้แนะนำเลยอันนี้อันนี้ส่งมาแบบ เขาบอกว่าห้าร้อยเหรียญเนาะผมก็ อ่ะ จะมารีวิวห้าร้อยเหรียญให้ดูครับ นะครับ คือจริงๆต้องนับแบบร้อยเหรียญมาได้ก็ดีนะครับผมอันนี้มันน่าจะเยอะไป คือก็เนี่ยครับห้าร้อยเหรียญนะครับ จำนวนห้าร้อยเหรียญแล้วก็มี นะครับ สิบบาทปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามมาด้วยนะครับผมอันนี้คือ ต้องบอกก่อนว่าโอเคนะครับ คือรับซื้อนะครับสิบบาทปีห้าสามก็รับซื้อนะอันนี้แล้วก็ ห้าบาทปีห้าสามนะครับอันนี้ต้องนำกลับมาล้างอย่างอีกนะครับมันใช้เวลาครับจริงๆอย่างพวกนี้ที่ผมรับซื้อเนี่ยก็อยู่ราคาประมาณเจ็ดบาทนะครับผมคือเพื่อนๆก็ส่งมาขายได้นะครับก็คือ รับเยอะเลยนะครับรับไม่อั้นนะครับผมคือตอนนี้ช่วงนี้มันอาจจะราคา ราคาต่ำไปนะครับเพราะว่าพิษเศรษฐกิจแล้วก็พิษโควิดด้วยนะครับแล้วก็เศรษฐกิจมันก็ยังไม่ฟื้นฟูนะครับ อันไหนที่สภาพใหม่ๆก็ไม่ได้ล้างนะครับในที่สภาพเก่าๆอย่างเมื่อกี้ก็จะนำไปล้างก่อนนะครับผมแล้วก็เก็บไว้ครับรอราคาครับอันนี้คือ ซื้อเก็บไว้ครับแต่อันนี้คือแนะนำว่าห้าร้อยเหรียญนี่คือมันน่าจะเยอะมากครับผมก็คือแต่แนะนำให้นับทีละร้อยเหรียญมาแล้วกันเนาะผมก็ เดี๋ยวผมทำคลิปเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะไปนับอีกทีหนึ่งว่ามันมันครบร้อยเหรียญไหมนะครับ ห้าร้อยเหรียญไหมนะครับผมก็นับแยกออกมาทีละ ทีละเหรียญทีละเหรียญอย่าง จริงๆเหรียญพวกนี้ครับมันจะบุบนะครับเห็นไหม นะครับบุบแบบนี้ครับผุด้วยครับ มันมีเหรียญหนึ่งที่ผุนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยผุนะครับต้องไปเจรจากับเขาว่าถ้ามันผุราคามัน มันไม่ถึงนะครับมันไม่ได้นะครับก็คือได้ห้าบาทเหมือนเดิมนะครับ เป็นตัวติดก็จริงครับแต่ว่า จำนวนของเหรียญห้าบาทมันก็ผลิตเยอะอยู่แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย มันผุมันบุบมันเยินนะครับ แต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยก็คือพอได้ครับเราไม่ต้องเราไม่ได้ไปทำอะไรมากมายครับราคาก็ปกตินะครับ มันไม่บุบครับแต่มันถ้ามันถ้ามันถ้ามันเก่ามันทิ้งคราบมันอะไรเงี้ยมันเอาไปล้างได้แต่ถ้าผุ ผุเหมือนอย่างเหรียญเมื่อกี้ครับมันล้างออกไม่ได้ครับต้องบอกก่อนเนาะ เดี๋ยวมีการเข้าใจคลาดเคลื่อนเพราะว่ามันผุมันกินถึงเนื้อในครับมันมันทำอะไรไม่ได้ครับ นะครับ อย่างเก่าอย่างเงี้ยอย่างตัวเนี้ยไม่มีปัญหาครับยังไงมันก็ล้างออกครับ แต่ถ้าผุผุผุอย่างเงี้ย มันผุถึง ถึงสีครับถึงไส้ในของมันนะครับผมมันก็เลยมีปัญหา นิดนึงครับแล้วก็มันเยินด้วยนะครับ เราต้องมาคัดอีกทีนึงครับเพราะว่า เหรียญพวกนี้ครับซื้อมาตอนนี้มันยังขายไม่ได้ราคาเท่าไหร่นะครับ อย่างมากผมก็บวกได้บาทเดียวครับ ตอนนี้ ก็เลยอยากจะเก็บไว้นะครับ โอเคเนาะวันไงเพื่อนๆก็ขอ เออ แป๊บหนึ่งครับนี่ครับเป็นเหรียญสิบบาทนะครับสิบบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ นะอ๋อ โอเคนะครับ ก็ คุณเพื่อนๆนะครับที่ รับชมรับฟังมาจนถึงจุดๆนี้นะครับผมแล้วก็ ขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีครับ อ้าวอันนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สอง ต้องต้องคัดอีกทีนึงเนาะโอเคครับยังไงก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ยังไงก็ โชคดีครับผมสวัสดีครับ